ขยับมาชมรถไฟตรงสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีขบวนรถเข้ามาจอดนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 15:21 นาทีนะครับ รถธรรมดาขบวนที่ 251 ครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ช้าอยู่ประมาณ 6 นาทีครับวันนี้ เอาตอม 4303 ทำขบวนนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลยนะครับ โล่งมากเลย เดี๋ยวออกจากสะพานจุฬาลงกรณ์ก็มุ่งหน้าไปจอดสถานีรถไฟราชบุรีนะครับ โอ้โหควันดำปีเลยครับ โอ้โห โอ้โหควัน เดี๋ยวคลิปนี้เราก็รอชมกันอีกหนึ่งขบวนนะครับรถธรรมดาขบวนที่254นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะหลีกกับขบวน251ที่บ้านคูบัวครับ ก็อาจจะใช้เวลาสัก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ ทีแรกว่าจะพา เดินไปชม ตรงสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับกับสะพานขึง ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆแดดร้อนมากเลยครับ ต้องขอไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีขบวนรถกำลังเข้าจอดนะครับธรรมดา254หลังสวนธนบุรีครับ วันนี้ใช้อัลตอม4225ทำขบวนนะครับ มีผู้โดยสารขึ้นลงด้วยนะครับ วันนี้ ทำเวลาดีนะครับล่าช้าแค่7 นาทีนะครับ ออกจากสะพานจุฬาลงกรณ์ก็ไปจอด อีกทีสถานีบ้านกล้วยเจ็ดเสมียนแล้วก็โพธารามนะครับ ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยครับ คลิปนี้วันที่ถ่ายก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับก็จะมีผู้โดยสารเดินทางกันเยอะครับ